มวาวัต ติอายุวันโนสุขัง พะลัง
ครู มื้อวานเราขายผักช่วยแม่ได้บักหลายบาท
ได้กี่บาทล่ะ
ได้ตั้งห้าสิบบาทพู้น
ป๊าดคือหลายๆหยังกะด้อกะแด้ปานนั้น
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ เด็กๆคะ ผักปลอดสารพิษที่บ้านเธอหมดหรือยังคะคุณครูว่าจะฝากซื้อให้ท่านผอหน่อยค่ะ ผักอร่อยมากเลยท่านผอชมมาค่ะ
ยังเลยครู ฟ้าวฟ้าวไปเด้อค่ะ ผักจะเบิดก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้ผักหอมหอมนะคะ ไปส่งที่ตลาดเก็บตังค์มาด้วยนะคะ
จ้า วันนี้จะได้กิโลประมาณละกิโลละร้อยนะคะ
จะลอย
ปลากระแปงนี่ปลูกปลูกอย่างนี้ครับนี่
จ้าก็มีหอม มีขึ้นฉ่าย แล้วก็มีสลัด
อ๋อขึ้นช่ายอยู่ไสขึ้นช่ายนี่
จ้า นี่ล่ะนี่ล่ะเบี้ยน้อยๆนี่
ฮะ โอ้เบี้ยน้อยๆเนี่ยเป็น
นี่ จ้า นี่นี่นี่
บ่เบี้ยเนี่ยหญ้าเด้ครับนี่เป็นเบี้ย
บ่แม่นเบี้ยหญ้าจ้า
เบี้ยผักนะครับนี่ขึ้นช่ายนี่จังซี่ครับ
ขึ้นฉ่ายเอง เพราะว่าพื้นที่เรามีน้อยเราจะบ่ได้เสียเวลา
คือคิดเออ โอ
เพราะว่าหอมใหญ่เราหอมเราพอถอนแล้วก็
้ครับ
ต้นนี้ก็สิได้แซมขึ้นไว้รองรองจ้า
อ๋อก็คือใส่พื้นที่ว่างให้เกิดประโยชน์
จ้า
หลายที่สุดแล้วนะครับนี่มีหอดสลัดตัวนี้
จ้า จ้าทั้งนี้ก็เป็นคะน้าจ้ะนี่
อ๋อ ตัวนี้สลัดแซมอันนี้พันธุ์หยังครับนี่สลัดเขา
จ้า จ้า
ตัวใดนี่
ไอ้เลดปัตตเวียจ้ะ
เรดปัตตเวีย
เลดปัตต
สวัสดีครับผมนายสมนึกนาคาผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกรักหมู่ที่สิบเอ็ด ตำบลดอนอะรางอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ ผมนะครับอยู่ในด้านของอำนวยการ นะครับซึ่งเป็นโดยตำแหน่งอยู่แล้วล่ะนะครับ จะเล่าประวัติความเป็นมาของบ้านโคกรักคร่าวๆ ให้กับทุกท่านได้รับฟัง เมื่อก่อนนะครับ บ้านโคกรักนะครับ ก็จะอยู่ที่ฝั่งของ ลำไทรโยงนะครับซึ่งชื่อเดิมตอนนั้นเป็นชื่อบ้านหนองอ้อยช้าง นะครับ โดย มีปัญหาประสบปัญหาเกี่ยวกับน้ำท่วม ทุกปี นะครับโดยมีห้าเสือนะครับที่ขึ้นมาจากลำไทรโยงเพื่อมาหาที่ตั้งใหม่ นะครับก็จะมีคุณพ่อ ดวง นะครับไหมคำคุณพ่อบุญมาวิชาคุณพ่อแง้มรอดสุขโข คุณพ่อนาหัดวันแล้วก็คุณพ่อพรมมานกแก้วโดยที่ห้าเสียนะครับได้ มา เสี่ยงฝันนะครับที่นนของไซงาม นะครับแต่ว่าฝันไม่ดีนะครับเลยกลับลงมาที่นนของโคกสะอาด อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการเสี่ยงทาย มาตอนนี้คือฝันดีนะครับฝันดีจึงได้มีการเสี่ยงว่าเอาตรงไหนเป็นจุดหลักบ้านนะครับเพื่อเป็นจุดศูนย์กลางของหมู่บ้าน นะครับ เมื่อได้จุดศูนย์กลางของหมู่บ้านแล้วครับทั้งห้าเสียก็เลยมีการ ตั้งรากฐานนะครับอยู่จุดจุดตรงนี้นะครับแล้วก็ มีพี่น้องฝั่งของหนองไอ้ช้างก็อพยพขึ้นมามาเรื่อยๆตามมาเรื่อยๆนะพี่น้องฝั่งของอำเภอนาโพพุทธสงฆ์นะครับก็ขึ้นมาด้วยการบอกเล่ากันว่า หนองของโคกสะอาดเนี่ยนะครับเป็นโนนที่มีความอุดมสมบูรณ์ นะครับทั้งดินทั้งน้ำนะครับปัญหาของน้ำท่วมก็ไม่มี อุดมสมบูรณ์ด้วยทั้งป่าไม้นะครับทั้งห้าเสียก็มีการจัดสรรต่างๆเป็นถนนหนทางที่สวยงามแบบแปลนที่ถือว่าทันสมัย ครับพูดถึงความภาคภูมิใจกับโครงการนะครับกับผมนะครับและก็คณะกรรมการหมู่บ้านก็ทำมาหลายโครงการ นะครับแต่โครงการที่มีความภาคภูมิใจที่สุด ก็คงจะเป็นโครงการของกลุ่มผักปลอดภัย นะครับซึ่ง เรามีความภูมิใจที่ว่าเราผลิตผัก ให้กับคนได้รับประทานมีความปลอดภัย คนทำผักก็มีความปลอดภัยนะครับมีความสุขที่ทำให้เขารับประทานและมีความปลอดภัยนะครับและกลุ่มผักเป็นกลุ่มที่ทำให้คนรู้จักบ้านโคกรักมากขึ้นนะครับเราทำงานกันเป็นทีม นะครับ เราจะให้พี่น้องไปพบกับนะครับทีมงานของ ในด้านต่างๆของหมู่บ้านของเรา เรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจุฑารัตน์งอนสะคู มีหน้าที่รับผิดชอบด้านสังคม สิ่งแวดล้อมและสาธารณสุขค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวิชัยแสนเมือง มีหน้าที่รับผิดชอบในการด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสงัดสมบัติ ดูแลด้านการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม
สวัสดีครับ ผมนายสมหวังสมบัติ หน้าที่ผมก็ด้านปกครองครับรักษาความสงบเรียบร้อยครับ
สวัสดีค่ะ ฉันนางสมพรจอดนอก รับหน้าที่ในด้านเศรษฐกิจค่ะ ด้านเศรษฐกิจพัฒนาในแบบปลัดเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวง ที่ร่วมกลุ่มกันปลูกผัก ในชุมชนค่ะ
ครับก็ขอยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับกับโครงการที่ผ่านมาของชุมชนของเรานะครับที่ได้ร่วมกันทำมานะครับว่าจะเป็นโครงการของโรงสีข้าวชุมชน นะครับ โครงการของรถนำเที่ยว โครงการของรถอีแตนนะครับซึ่งเป็นโครงการของ โครงการประชารัฐนะครับ ก็ส่วนนี้ก็จะมีรายได้เข้าไป พัฒนาของด้านของกองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้านนะครับซึ่งเรา คอยดูแลกับสมาชิกอยู่แล้วนะครับ โครงการของ ผู้เลี้ยง กระบือนะครับหรือว่าเลี้ยงควายนะครับเป็นควายเราจะพัฒนาเป็นควายสวยงาม นะครับเพราะว่ามันเกิดรายได้ที่เราไปศึกษาดูงานมานะครับเนื่องด้วยบริษัทจังหวัดนะครับพาเราไปศึกษาดูงานในการพัฒนาเป็นควายสวยงามให้ได้เพราะว่าราคามันจะอัพกันขึ้นมาแบบ ต่างจากควายเนื้อ นะครับดังนั้นนะครับตอนนี้เราก็มีควายอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าตัวนะครับที่กรมบริษัทให้มาแบบเจ็ดสิบห้า นะครับก็จะพัฒนาเข้าสู่การเป็น ควายสวยงามโดยกรมบริษัทก็มี พ่อพันธุ์ดีๆนะครับตัวใหญ่ๆให้เราผสมด้วยเป็นน้ำเชื้อนะครับแล้วก็ผสมจริงก็มีบางส่วน นะครับก็แล้วแต่ที่สมาชิกจะเลือกใช้นะครับแต่ถ้ามันเป็นเป็นโครงการที่ถือว่าต่อยอดได้ดีนะครับเพราะว่ามูลของ ควายแล้วก็มาใส่ผักปลอดภัยของเราอยู่แล้วนะครับ ส่วน ควายนะครับเราก็สามารถที่จะ เป็นการพัฒนาถึงควายสวยงามและเป็นการท่องเที่ยวด้วยนะครับ ส่วนกลุ่มของ แผนการป้องกันของโควิดนะครับเราก็มีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะครับเสียงเสียงตามสายนะครับว่ามีการล้างมือบ่อยๆหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีคนแออัด นะครับแล้วก็สวมแมสทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะครับ ด้านการกลุ่มของแม่บ้านจิตอาสากลุ่มนี้ต้องยกย่องเขานะครับเขาตั้งมาเพื่อช่วยเหลือคนในชุมชนโดยเฉพาะโดยทั้งห้าชุมชนของเราครับมีการช่วยเหลือกันกลุ่มนี้แต่งตั้งมาเช่น การทำงานของเขาคือ งานบวชอย่างเงี้ยครับกลุ่มนี้จะเป็นการเสิร์ฟ พูดง่ายคือไปเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหาร นะครับ ก่อนวันงานก็เป็นการ ตกแต่งจับผ้าจับอะไรนี่ครับถ้าเป็นงานศพก็จะเป็นการจัดดอกไม้จัดเมนอย่างนี้ครับถือว่ามีบทบาทมากครับแบบจิตอาสาไม่มีค่าบริการนะครับก็แล้วแต่ที่เจ้าภาพเขาจะนี่เอาแต่เขาก็เป็นกองกลางของเขาอยู่แล้วครับไว้จะ ซื้อของมาใส่กลุ่มของเขานะครับ ด้านของ โรงน้ำดื่มนะครับตรงนี้นะครับโรงน้ำดื่มของเราในตอนนี้เรามีสมาชิกอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ คนนะครับ มีการช่วยเหลือกันอย่างไรครับน้ำดื่มเราทำมามีความปลอดภัยครับมีอย.นะครับ แล้วก็เราทำเพื่อช่วยเหลือคนในชุมชนช่วยเหลือสมาชิกอย่างแท้จริงนะครับโดยเราขายในราคาถูกกว่าท้องตลาด สองเราช่วยเหลือสมาชิกอย่างไรนะครับใครที่เป็นสมาชิกเรานะครับเพื่อมีการมีงานมีบุญหรืองานศพงานอะไรเราก็จะช่วยเขาไปสิบถังนะครับช่วยน้ำไปสิบถังนะครับเพื่อจะดูแลกันนะครับนี่เป็นการช่วยเหลือของโรงน้ำดื่มนะครับซึ่งเป็นรายได้อีกของกองทุนของ หมู่บ้านของเราอีก โครงการหนึ่งนะครับ ด้านของการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม นะครับเราก็ทำกันทุกปีนะครับเกี่ยวกับด้านการศึกษาเป็นการมอบทุนให้กับ นักเรียน รวมถึงการศึกษานอก โดยเอากรรมการของเรานะครับไปศึกษาข้างนอกเพื่อจะให้รู้เขารู้เรานะครับเพื่อการพัฒนาของกลุ่มต่างๆนะครับเรื่องของวัฒนธรรมเราก็ทำ เป็นประจำนะครับเกี่ยวกับ ประเพณีต่างๆของชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงตะปูนะครับขึ้นบ้าน ตักบาตรหมู่บ้านทำบุญเบิกบ้านอย่างนี้ครับบุญเข้าพรรษาออกพรรษาแล้วก็ทำโดยเฉพาะการเข้าพรรษาเมื่อเร็วๆนี้เราก็มีการแห่เทียนเข้าพรรษาซึ่งเป็นการรวมกันทั้งห้าชุมชนนะครับทั้งโรงเรียนทั้งวัดนะครับช่วยกันมีการแห่เทียนรอบหมู่บ้านแล้วก็มีการลำ ด้วยนะครับซึ่งแสดงออกถึงความสามัคคีของคนในชุมชนนะครับ เรื่องของภาคีเครือข่าย นะครับภาคีเครือข่ายของเราก็ตอนนี้เราก็ จับมือกันกับกลุ่ม เมืองลุงนะครับในการทำผ้า อารางนะครับอย่างที่ผมใส่เป็นผ้าอารางนะครับทำเป็นเป็นผ้าฝ้ายแต่ย้อมด้วย ต้นอารางเป็นสีธรรมชาตินะครับมีความปลอดภัยแล้วก็ใส่แล้วสบายนะครับเกิดความสวยงามนะครับภาคีของเราก็มีถ้าเราไปขายผักแล้วก็เสนอผ้าอารางเราไปด้วยนะครับเพื่อที่จะ ให้ลูกค้าเราได้เห็นได้สัมผัสกับผ้าอารางและให้คนรู้จัก อารางให้มากขึ้นกว่านี้นะครับ ด้านอื่นๆนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของ กีฬาเป็นโครงการของ กีฬาฟุตซอลนะครับที่ที่สนามเรามีสนามโคราชสเตเดียมที่คนรู้จัก คือสนามฟุตซอลเป็น กีฬาเปิดนะครับโดยเฉพาะ สำคัญอย่างไรนะครับกีฬาฟุตซอลเป็นการที่เราได้เห็นฝีเท้าของคนต่างจังหวัดบางครั้งนักกีฬาระดับ ชาติก็ยังมาเล่นสนามแห่งนี้นะครับโดยที่เขาสุ่มมาเดินสายมานะครับแล้วก็อีกอย่างที่ภูมิใจคือเศรษฐกิจจะเกิดขึ้นในชุมชนของเรานะครับเพราะเราไม่ได้จัดสองวันนะครับเราจัด ครึ่งเดือนนะครับสิบห้าวันนะครับงานเราใหญ่มากนะครับโดยการของเทศบาลร่วมมือของเทศบาลดอนนารางของเรานะครับแล้วก็กลุ่มของคณะกรรมการหมู่บ้านในการจัดการแข่งขันกีฬาฟุตซอลแล้วก็มีภายในแล้วก็ฟุตซอลโอเพ่นอย่างนี้ครับได้เป็นการ แม่ค้านะครับเศรษฐกิจอย่างไรคือแม่ค้าเนี่ยขายลูกชิ้นวันหนึ่งได้วันละกำไรวันละสามร้อยแต่ถ้ามีงานฟุตซอลขึ้นมาเนี่ยเขาวันละพันเลยนะครับนั่นถือว่า ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกแล้วคนเลยรู้จักโคกรักมากขึ้นด้วยกีฬาฟุตซอลครับผม
เกษตรปลอดภัย
เกษตรปลอดภัย ผ้าไหมทอมือ
ผ้าไหมทอมือ
เรื่องลือกระบือไทย
เรื่องลือกระบือไทยเอ๊
สองค่อยๆย่างนะลูกแล้วมานี่ พอจะครูว่าผักหมดหรือยังวันนั้นพอโทรแต่หยุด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 ฟังครูก่อนแล้วก็หันหน้าหันหน้ามา หันหน้ากลับขึ้นมา หันหน้ากลับขึ้นมาบ่ต้องแบบตั้งแต่ที่นั่งเขาเปล่าเขาไปปึ๊บแล้วก็บอกว่า เรียบพอเฝ้าเด้อครูเดี๋ยวผักสิหมดก่อน
ค่ะ
ประมาณนี้ บทบทบทที่สองพอเฝ้าเด้อครูผักสิหมดก่อนอ่ะลองมาลองดู
ฟ้าวๆเด้อครู ผักจะเบิดก่อน
อืม
กินยากินยาลูก นี่ครับ นี่เป็นพ่อพันธุ์ครับ ที่เราจะพัฒนา นะครับ เป็น ควายสวยงาม นะครับ ตัวนี้ชื่อเจ้าหนุ่มอายุ สองปีครับ
ปลูกทุกอย่างล่ะอ้อมบริเวณจ้ะ
ทุกอย่างเนาะซึ่ง
เป็นข่าเป็นตะไคร้
ผักตูสะระแหน่ผักซีจีน
เออผักอีตู่สะระแหน่
เลดิสก็มีโอ้ยผักนอกครับ
จ้ะ มีเลด
เลดิส
นี่ก็